ต้องยอมรับงี้คุณทักษิณเป็นคนที่สื่อสารนโยบาย ได้ทรงพลังมากๆชัดเจนมากๆการที่หลายคนไปวิพากษ์วิจารณ์เขาแสดงว่าเขาสื่อสารได้อย่างชัดเจนถูกป่ะ
อืม แสดงว่าคุณวิโรจน์ยอมรับใช่ไหมว่าวันนั้นเนี่ยตัวเองที่ฟังอยู่รู้สึกว่าโอ้โหเนี่ยทักษิณของจริงกลับมาแล้ว
Vision ทักษิณ
ผม ผมต้องถอดหมวก
ความเป็นประชาชนก่อนนะ
แล้วความเป็นพรรคประชาชนออกแล้วฟังเพราะอย่าลืมว่าผมคือแฟนคลับเพื่อไทยเดิมนะ
โอเค เออ อ่า
ถูกไหมผมฟัง
อันนี้เดี๋ยวทัวร์ลงอีกแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วผมเป็นแฟนคลับใครไม่ได้เลย
เออ
เอางี้
โอเค
คือต้องยอมรับนะวันนั้นเนี่ยผมฟังคุณทักษิณหนึ่งคือเป็นคนที่สื่อสารนโยบายได้ทรงพลัง
อืม
ผมว่า 70-80% ของนโยบาย negative income tax ก็เป็นนโยบายของเพื่อไทย
อ่า อืม
90เช่าที่ดิน 99 ปีคุณเศรษฐาก็เคยพูดถูกไหม
ใช่ใช่
ห
ที่แม้มาหมดแล้ว
ลายนโยบายไม่ใช่ของใหม่ถูกไหมแต่เปลี่ยนผู้สื่อสารเท่านั้นเอง
อืม มันความเปลี่ยนเลยนะ
รถไฟฟ้า20 บาทเนี่ย
แต่ปรากฏว่า พลังหรือรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายเห็นไหม
เออ
ถูกไหมฮะแต่คุณทักษิณเนี่ย สามารถสื่อสารให้เห็นถึงวิธีการว่าจะทำยังไงถูกปะจะแก้หนี้ครัวเรือนยังไง
อืม อ่า
ถูกไหมหรือรถไฟฟ้าจะ 20 บาทตลอดสายทำได้ยังไงคือซื้อสับเวนคืนซื้อสัมปทานคืนเลย
ชวนให้คน เออ
ถูกไหมเราเห็นวิธีการทำของเขาและถามว่าทำไมคนถึงเชื่อเพราะคุณทักษิณเคยทำอะไรที่ท้าทายได้สำเร็จมาแล้ว
อืม
ทั้ง 30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่หรือกรณีคุณยิ่งลักษณ์ก็จำสโลแกนไหม
โอท็อปใช่ไหม
ทักษิณคิด
เพื่อไทยทำ
เพื่อไทยทำจำได้ไหมครับก็คือคุณยิ่งลักษณ์ทำแทนคุณทักษิณนั่นแหละ
อ่า
ดังนั้นเนี่ยพอปะยี่ห้อทักษิณปุ๊บในทุนนักลงทุนก็เชื่อมั่นนะถึงขั้นมาทักทายสวัสดีกันถูกไหมฮะวันนั้นแสดงว่าอะไรฮะ โหกลุ่มอนุรักษ์นิยมก็เลือกฉัน
อืม
ในทุนก็เลือกฉัน
เลือกฉัน
ข้าราชการ
ต้องเลือกนะ
คุณจะรักหรือไม่รัก
อืม
จงทำงานให้ฉัน
อืม
ถูกไหม คือคุณทักษิณยิงนำไป
อืม
3 เม็ดแล้วนะ
อืม